สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับซ่องบ่าวนัน มา ส้อนกุ้งพี่น้องยามแลงๆเนาะ
สบายดีปะลุง
อ่าลงน้ำบ่
เอออาบน้ำเลย
ลงน้ำบ่ ลงน้ำบ่
อาบน้ำเลย
เดี๋ยวถ่านั่นก่อน ถ่าลุงก่อนถ่าลุงที่ก่อน สิลงไปส้อนกุ้งพี่น้องเอ้ยยามแลงๆเนาะ คันสิมาแต่เว้นบัด มันบ่ได้พี่น้องตอนเว้นเนาะบ่คือตอนแลงพี่น้อง ตอนแลงนี่มันสิเข้าเนาะยามยามค่ำๆ บรรยากาศพี่น้อง
ตรงมาตรงหน้าคือเก่า
บรรยากาศอยู่ นี่อยู่หน้าไม่เท่าสีพี่น้องไงหน้าของมันเอื้อยเอื้อยไม่เท่าอะไรพี่น้อง บรรยากาศอยู่หน้าเพิ่นพี่น้องสุดยอดเลย ยามค่ำๆ บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยยามแลงๆ พี่น้อง
สบายดีป่าลุงข้างสอง
<laughs> เทื่อที่สองเนาะรอบสอง จับคู่ไว้ก่อน ถ่าลุงเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยลุงไปสอน เพิ่นมาแต่เลี้ยงงัวเนาะ <coughs> โอ้ยเป็นไอพี่น้องก็ยังบ่เซาอยู่ บ่อยากติดโควิดบ่
จะไปใส่บาตรจะซื้อบ่ถ่ายเอาไว้นั่น
ใส่บาตรบ่ เพิ่นหมวยไทยอยู่วัดอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านนะ เพิ่นหมวยไทยก็เลยบ่ได้ไทย
พี่พี่เจ้าว่านะวะ
เอามันช่วงระบาดเด้ช่วงนี้ช่วงโควิด
พี่เจ้าว่าเฮาผู้จังไทย
อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง คู่เอามาเลยเด้อคู่ แถวเอามาแล้ว เอาแล้วแถวเอาแล้ว
เอาแล้วแล้วแล้ว
แยงก็เอามาแล้วใช้แยงอยู่ไส
เด้นี่อยู่พี่แยงนะ
เดี๋ยวแยงก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่น้องเลยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะ ทำน้อยเป็นตะกล้องให้พี่น้องไง พ้ออยู่น้องเลยเนาะพี่น้อง เอาลงไปน้องเลยพี่น้องไอ้บ้านนี่ บรรยากาศพี่น้องเข่าเพิ่นก็เริ่มออกเลยพี่น้องเอ้ย เข่าก็เริ่มออกแล้ว ใกล้สิฮอดยามเกี่ยวเข่าอะไรพี่น้องเอ้ย ใกล้สิได้เข้าสู่นาเวียกแล้วเนาะแต่ละคน ชาวไร่ชาวนาเขาก็ได้ พี่น้อง <coughs> เขาก็เริ่มสิพ่อเมาเลยเนาะ เขาหน้าไม่เท่ากันเลยพี่น้องเอ้ย หน้าของเอื้อยไม่เท่าอะไรพี่น้อง เขาก็เอิ้นเพิ่นเป็นเขาก็เอิ้นเพิ่นเป็นไม่เท่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย
บ่เลี้ยวนี่นั่น
พอลงไปหนองนี่หนองนั่นลงไปยังมันน้ำเลิกบ่ได้
พอกับน้องนี่ไปบ่
หนองนี่แล้วก็แล้ว กุ้งมันมาโฮมอยู่หนองนี่เพิ่น
น้องนี่เป็นตัวอย่าง น้องนี่เป็นตัวอย่าง
เนี่ยเรามา เดี๋ยวไปพ่อกันอยู่หนองเลยเนาะพี่น้องหอดหนองเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เสียลงเลยได้พี่น้องไอ้บาทนี่ ลงไปหนองเลยได้พี่น้องไอ้บาท
บ่นั่น บ่นั่นกำลังลงน้ำ
ภาพไปนั่นแหละ กล้อง มาลุ้นกันพี่น้องเลยว่าสิได้หรือบ่เนาะ ลงมาน้ำเดียวตี <laughs> ลงมาย่างอยู่น้องพี่ ฝนตกก็น้ำบ่ลายเนาะนี่นี่
อืม
กินว่าน้ำที่ลายนี่แหละ
แล้วมันหล่นออกฝางผมเบิด
โอ้ยอยู่พุ่นผมว่าสวมหัวแล้วพุ่น ปล่อยกันเนาะไปไว้พุ่น ไปไว้เลย
เดี๋ยวเขียวเลย
ไปเขา กินบ่ มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะ ขี้ดินพี่น้องเอ้ย อันดับแรกก็ได้
มามาเบิ่งมีอยู่บ่ล่ะ
ถึงว่า
อุ้ย
มีอยู่
คือสมอยแท้
มีอยู่มีอยู่ โอ้ยไปหาว่าได้ว่าสิม้อยนะ
บ่
มีมี
มีบ่
เด้ลงมาให้พี่น้องเมื่อกี้ใกล้เนี่ย มีอยู่พี่น้องนี่ กุ้งพี่น้องเอ้ย
หอยก็มีมีแต่หน่วยบากใหญ่
มีมี
หอยก็เก็บให้เบิด
เออเก็บหอยเอา
ให้มันเหลือ
โฟกัสตรงนี้ โฟกัส โฟกัสเห็นอยู่ป่ะ
ยัง
ให้มันเห็นกุ้งกันครับเด้อป่ะ พี่น้อง ได้ก็โบราณมันได้พี่น้องพอได้เนาะ ไม่เห็นปลารสพี่น้องปล่อยปะ
ใส่ปลารสนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาไปนะมันลดหน่อยนะปล่อย
ปล่อยพี่น้องเจ้าของคนรอ
โอ้น้อยมีแต่หน่วยบาก
ปล่อยมันใหญ่แต่ก่อนจะกินมัน
เออปล่อยให้มันใหญ่ก่อนพี่น้องจะกินเนาะ
ใหญ่ มาปิ้งเอามาปิ้งบ่มาปิ้งบ่บ่าวนั่นกับปูน่ะ
กุ้งกะถือกอยู่ได้ เอามาให้ผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่ามากระปูพุ่นน่ะ ผู้เฒ่าเจ้าแหละมากระปู
อืม
บางทีได้บอกกะ
เป็นใส่ ไปเฮ็ดกระปูเน่าใส่แกงหน่อไม้
เออปูเน่าสิแกงหน่อไม้ แซ่บเนาะ
แซ่บถึง
ก็แซ่บอยู่กับผู้มักนั่นแหละพี่น้อง
ถึงถึงมินถึงแซ่บ
พี่น้อง
คัน
มายามค่ำพี่น้อง มาแต่เว้นก็
นี่นะบ่าวนั่น
มันบ่ค่อยถืกพี่น้อง
ไว้นะ
เพิ่นก็บ่ค่อยว่างมาแต่เว้นเนาะเพิ่นเลี้ยงงัว
ยังบัวยังอ้วนนี่ ยังดิ้นรอบรอบอยู่ กูได้ผูบ่าวนั่น ผักซะก่อนเนาะ หานาที ผักเนาะ นี่กับแป้ง
เปิดลงได้ไหมได้ตัวนี้
ผักซะก่อนหานาที
เปิดลงคู่นะแม่วะ ได้หลายปานใดละ
นั่น น้ำไหลบัวลายบันได หอยก็มีกับปูก็มี
สารพัดเนาะ
เอาเบิดบ่นั่นวะ
กินทั้งขี้สีทั้งหี
เปิดอยู่บ่
เพื่อทะเล ผู้บ่นั่นอะไรยังอยู่ผู้ บ่นั่นอยู่ใกล้เติบ
มืดแล้วพี่น้องไอ้บ้าน มืดแล้วมืดแล้วพี่น้อง มาลุ้นกันอีกพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะ มาเบิ่งมาส้มน้ำกันแหละพี่น้องเอ้ย หากินน้ำกลางค่ำกลางคืน มาพี่เลยเนาะ มาลุ้นกันพี่น้อง ถือกอยู่บ่พี่น้องถือกอยู่พี่น้อง
หอยหลายคือเก่า
สุดยอดนะหอย
แกงเนาะคักๆเนาะ
อ่ะ
ไอ้
มากล้องซูมมาใกล้ๆนี่เด้ถือกอยู่พี่น้องเด้ เนี่ย
ได้กุ้ม พูน
หมดกระหอย เตอะเลยเนาะ
มาเบิดแล้วนะ
น่ะก็ห้อยบ่
เตอะเลยพี่น้องงวดนี้ กระหอยกระแหว ลงอีกบาทหนึ่งบ่
นี่บาทหนึ่งเมื่อบ่
จังว่า เปิดคลิป
บ่นั่นกำลังสิขึ้น
อ๋อเปิดแล้ว ทำแล้วพี่น้องเลย อารมณ์กันต่ออีกพี่น้องว่าที่ได้ยังอีก
ตอนไกลแล้วมันบ่ถือบ่
อ่า
ลองสอจ่อๆบังดู
คือบุว่าคือมือนั่นเนาะ
มือน่ะที่จะว่าถือดีอยู่
เออ บุค่อยถือปานใดมื้อนี้ เป็นน้ำหำน้อยลงมาน้ำบ่เป็นยังไงเนาะ
น้อยประมาณบ่
มาจุ่มน้ำดิ
สิมีสิกินดินได้นี่
นี่แต่ขี้ดินแท้
เออมาจุ่มน้ำพี่ก็ได้ อันหำน้อยบ่ลงมาน้ำก็บ่มีมือกล้องแล้วเนาะ
เปิดคมพี่เปิดคม
โคมึงเอาไว้เฮ็ดหยังคือบ่เปิด
มันเบิดไพ่แหละ ปลาตัวบ่านั่นงุ่มขักกะลิ บ่งุ่มบ่านั่นงุ่มปลาน้ำขอนบ่นี่
นี่ล่างออกย้อนอยู่บ่ได้อันนี้นะ
ได้อยู่บ่ไปไหนลงพุ่นคือเก่าก็ได้ มามา มาหน่อยสิเลย โอ้คือมื้อนั้นเนาะม่วน เป็นน้ำหำน้อยลงมาน้ำตะแค่แล้วครับ
ฝนตกแล้วมันลองไปเบิดบ่วะ
เมื่อกันเด้อจ้ะ
หยอกหยอกพี่น้องเอ้ยหยอกกันนะพี่น้อง เป็นน้ำฝนตกพี่น้องเอ้ย กุ้งก็เลย กุ้งก็เลยบ่ลึงแย่งเนาะ แต่ว่าฝนตกมาหลายเทื่อแล้วมือต่อมือวันต่อวันพี่น้อง
นี่สายหมองมันบ่มีน้ำ
ใหญ่ยังกูแหล้ว
ถืออยู่บ่ใกล้ๆกล้องนะ
อืม
กล้องลงมาใกล้ๆโอ้ถืออยู่ได้พี่น้องบ่ได้ประมาทได้เนาะ
เก็บเรียบเลย กระปูน่ะ อืม
เดี๋ยวเจียดให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆเลย
เฮ้ยบ่นั่นจับกินจับกินเลย
ของสด ของสดพี่น้องเอ้ย
จังบ่บูบ่นาวเนาะนี่
เอาวะ
เอาหน่อยก็บ่กล้ากินดอก
น้องกู บ่กล้ากินบ่บ่หอมน้อยนะ
บ่
กินได้แต่สัตว์ใหญ่เนาะ
กินได้แต่สัตว์ใหญ่
งัวได้กินบ่
ง่วงอะไรขับไปโตโลดง่วงนั่น
บ่
พริกเจียวอะไรหวดหลังมันอะไรขับไปโตโลด
บ่คือบ่เกตเนาะจำปลาแห้งมักเกต
เออมัก
โอ้กินจำปลามื้อนั้นในเฮือนบ่กินเป็นตาแซ่บเลย
เนี่ยใส่อยู่
กินเป็นแต่แซ่บดีจะมาเกลียดนี่
ใส่จะกวดกวดกวดบ่
กินแบบ กินแบบคือเบาเท้าเลยนะยำมุม <laughs> อยากถ่ายคลิปเพิ่นจักบาทอยู่ให้เพิ่นกินนะนะ กินเป็นตาแซ่บเลย
มันกิน
กินเลยแบบกินแบบ สมมันนั่นเลย
สองพุงแก้มฟรีเอาเลยมันเห็ด
เออ
หอย
กินผักกินนั่นโอ้เป็นตาแซ่บอ่ะ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ให้พี่น้องเบิ่งแบบสดๆเลยเนาะ สดๆเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันค่ำมืดเลยเนาะ ให้มันสีมาสอนแต่เว้นมันบ่อยากถึกพี่น้องไอ้ตอนเว้นนะ ตอนค่ำมันมักถึก
เรียบนั่นนี่
กุ้ง
นี่นี่นี่ สอนสามบาท บาทที่สามกดเลย
สี่สี่บาทนี่
เออสี่บาทเนาะ
เออสี่โอ้ ให้คิดเลขคือบริย้อนนะเจ้านี่
<laughs>
เด็กตัวนั้น เก็บละเอียดได้พี่น้องรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ย รอบสุดท้ายรอบนี้
ได้ได้หนึ่ง
หลายเติบนะถึงกระปูครับ
ถ้าลุงที่จะได้กระแบ่งเอาสิต้มข้าวเปียกกินน่ะนี่
เมียงต้มกระเปียก
ต้มข้าวเปียก
มากวาดแล้วสีบัวได้ได้เนาะ
เอาดอก
ฮะ
ให้เจ้ามากินรถ
พอมาลาดก็เอาเดียวแล้ว มันก็เลยหลายเติบอยู่
ต้มข้าวเปียกแหละ
มีแนวกินนี่ดอกไม่เฮือน
โอ้มันกิน
ต้มข้าวเปียกอยู่
กุ้งเนาะ
ต้มข้าวเปียกกับโบราณมันต้มข้าวเปียก อย่าข้าวเปียกเด้มันจังพอได้หยำ
ขึ้นบ่
อ่ะขึ้นมา
เอาถือต่างแยง
ล่างสิ
นี่ กุ้งของบ่าวนั่นสอนสี่บาท ได้หลายเติบนะบ่าวนั่น เต้นดงเดงดงเดงแบบสดๆเลย
เพื่อนแหละพี่น้อง มาเบิ่งว่าเขาสิได้กุ้งหน่อยหลายปานใดพี่น้องเขากวาดมื้อนี้เนาะ บ่หลายปานใดพี่น้องได้พอก้อยอยู่เนาะ พอก้อยอยู่พี่น้องเดี๋ยวตักน้ำใส่ก่อน กวาดกลางเว้นมันบ่ค่อยถึกพี่น้อง กวาดมื้อนี้ก็บ่ค่อยถึกปานใดพี่น้อง กวาดมื้อแต่เก่านี่ มันสิถึกหลายพี่น้องเพอฝนยังบ่ทันได้ตกเลยตอนนั้นนะ พอฝนตกมามันก็บ่ค่อยถึกปานใดพี่น้อง ถ้ามันแดดในจักหน่อยนี่คือสิถึกอยู่พี่น้อง แต่ก่อนได้หลายกว่านี้เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องบ่นั้นเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้า